ป้าแจ๋วป้าของน้องนาริตะเดือดค่ะพี่น้องเดือดเรื่องหยังนั่นบ่คนก็ยังมาว่าป้าแจ๋วน่ะจะบล็อกบล็อกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือว่าบล็อกพ่อบิ๊กของน้องนาริตะน้องโตเกียวว่าซั่นสิไปบล็อกเฮ็ดหยังเพิ่นบ่ได้ผิดกันอีหยังกับป้าแจ๋วเลย มันเป็นเรื่องของแม่แพรวกับพ่อบิ๊กที่เลิกกัน แต่เขาก็ยังติดต่อเป็นพ่อแม่กันอยู่เป็นเพื่อนกันอยู่ค่ะพี่น้องแต่ก็ยังมีคนมาโพสต์มาคอมเมนต์ อ่ามาคอมเมนต์ว่าเพิ่นสีบล็อกเข้าใจผิดล่ะค่ะป้าแจ๋วก็เลยเดือดแฮงออกมาโพสต์ออกมาโพสต์ร่ายยาวเลยค่ะ แฟนคลับก็ไปให้กำลังใจหลายหลายค่ะพี่น้องจะไปบล็อกเฮ็ดหยังเพราะว่าจะไปกีดกันเฮ็ดหยังพ่อบิ๊กน่ะเพิ่นก็ยังติดต่อกับป้าแจ๋วรุ่นเคนเพิ่นก็ยังไปหาเที่ยวไปหาลูกเห็นบ่มื้อนี้เพิ่นก็ยังไปหาลูกอยู่เด้อพี่น้องนี่ข้อยเห็นใน Facebook เพจเพจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ได้เอาลงเนี่ย ก็ได้เอาโมเมนต์ที่เล่นกับลูก กับนาริตะโตเกียวนี่ค่ะเมื่อวานเนาะเพิ่นไปหาลูกเพิ่นเนาะเนี่ยค่ะพี่น้อง เพิ่นก็ยังไปป้อนข้าวลูกเพิ่นนี่อยู่บ้านนี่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 
เอฟซีมากินข้าวเด้อ ไปเดี๋ยว
เนี่ย
มาข้าวเราก่อนโอเค
เมื่อวานก็ยังไปหาน้องนาริตะกับน้องโตเกียว
กินข้าวแล้วอาม
อื ม
พี่อยากพูดเกี่ยวแบบลำไทยพี่อยากพูดเกี่ยวแบบลำไทย
อืม ผู้ใหญ่บ้านน่ะ เพิ่นน่ะ ไปเพิ่นมีงานทางพุ่นค่ะพี่น้องเพิ่นก็เลยแวะเข้าไปหาลูกๆเพราะว่าเพิ่นคิดฮอดแฮงเห็นเพิ่นโพสต์อยู่ว่าคิดถึงน้องนาริตะกับน้องโตเกียวมากแวะไปหาก่อนนะความคิดถึงมันรอไม่ได้จริงๆเพิ่นก็ได้ไลฟ์สดอยู่กับลูกเพิ่นนี่พี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง ถึงเพิ่นสิมีงานหลายงานล้นอีหลีค่ะพี่น้องเพิ่นก็เอาเวลาที่มีน้อยนิดน่ะ เข้าไปหาลูกเพื่อเติมความรักความรักความสุขให้ลูกเพราะเพิ่นคิดฮอดลูกเพิ่นแฮงค่ะพี่น้องเพิ่นก็ได้ไลฟ์สดเพิ่นก็ได้ถ่ายคลิปน้องนาริตะน้องโตเกียวเล่นเออได้ป้อนข้าวได้ทำหน้าที่พ่อของลูกทำหน้าที่ให้ดีที่สุดกะ ฮักเพิ่นฮักไหมค่ะเพิ่นฮักเพิ่นคิดฮอดเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ย้ายไปอยู่ขอนแก่นแล้วที่นี่งานเพิ่นก็หลายแฮงจักถ่ายแบบถ่ายงานถ่ายโฆษณาแหน่มื้อนี้สาวกุ๊กก็เห็นเพิ่นไปถ่ายอ่า โฆษณาน้ำหอมมาดามฟินค่ะพี่น้อง ล่าสุดก็ไปเห็น เนี่ยหล่อมากคุณว่าลุยงานวันนี้ วันนี้สดๆใหม่ๆเลยค่ะพี่น้อง เนี่ย หล่อตอนนี้หล่อแห้งคุณพ่อ คุณพ่อคนโสดลูกสอง นี่ก็ไปถ่ายแบบถ่ายงาน ถ่ายงานที่สยามสแควร์เพิ่นว่า อ่ะตอนนี้ก็คือทั่วค่ะพี่น้องทั่วแห้งงานกันหลาย และเดือนหน้างานผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะ เดือนพฤษภาคิวเต็ม เต็มหมดค่ะ นี่ละค่ะ ถ่ายแบบถ่ายงานเดี๋ยวนี้ปังมากผู้ใหญ่ฟินแลนด์ แทบไม่มีเวลานอนผุนวะ อ่าช่วงนี้ก็จะถ่ายแบบออกงานอยู่ตลอดแล้วก็อ่าพาลูกๆทัวร์คอนเสิร์ตค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกออกคอนเสิร์ตอยู่เรื่อยค่ะพี่น้องอ่ะเดี๋ยวเรามาอ่านโพสต์ป้าแจ๋วดีกว่านี่แหละเฮาก็เว้าถึง อ่า ผู้ใหญ่ฟินแลนด์เพิ่นก็ได้ไปหาลูกก็ได้พี่น้องป้าแจ๋วก็บ่ได้ปิดกั้นหยังเด้ป้าแจ๋วก็ออกมาโพสต์เลยโพสต์ร่ายยาวเลย ว่ามีใครว่าอะไรให้แก ว่าบล็อกสุทุกช่องทาง เข้าใจผิดราคาเพิ่นว่าเพิ่นออกมาโพสต์เนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยโพสต์นี้นะคะขออนุญาตป้าแจ๋วน้องนาริตานะคะเดี๋ยวสากุจะอ่านโพสต์ให้เบิ่งค่ะพี่น้องให้ฟังค่ะพี่น้อง เนี่ยโพสต์นี้ค่ะพี่น้อง เห็นบ่ เนี่ยเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังค่ะพี่น้องว่าป้าแจ๋วว่าจังได กรุณาอ่านนะคะสำหรับคนที่บ่เข้าใจที่คอยบอกว่าจะบล็อกนั่นคอยจะบล็อกช่องที่เว้าแรงๆคนที่บ่เคยบอกจะบล็อก คน อ่าจะบล็อกช่องที่เว้าแรงๆคนบ่เคยบอกว่าจะบล็อก ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และก็บ่เคยคิดที่จะกีดกันพ่อกับลูกเพิ่นว่า และกะมื้อนี้เด็กๆก็มีฉีดวัคซีนเพิ่นก็พาอ่าน้องนาริตะกับน้องโตเกียวไปฉีดวัคซีนค่ะพี่น้องช่วงบ่ายๆผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จะมาหาลูกคุยกันแล้วจ้ะเห็นบ่เพิ่นก็ยังคุยกันเพิ่นก็ยังติดต่อกันอยู่ค่ะเงือดสมองเว้าหยังกะจะดราม่าไปหมดเพิ่นว่าเงือดสมองเว้าหยังกะเอาไปดราม่าไปเบิด คือจะบ่ทำมาหากินหยังเนาะจอบคักๆครอบครัวน่ะเจ้าของน่ะดีปานใดแล้วว่าเว้าหยังได้กะ ซักแต่อยากสิเว้าเขาไปฮอดดาวอังคารล่ะ จะของยังเหยียบอยู่หม่องเก่าอยู่เว้าคักๆเว้าจนให้มันได้เงินเดือนพุ่นเด้อป้าแจ๋ววางซี่อ่าหมวดที่คนที่ว่าให้เล่านั่นคนที่ว่าให้พี่แพ้วเนาะเพราะว่า คนก็ยังพูดถึงทุกวันนี้ก็ยังว่าให้แกทุกวันนี้ค่ะพี่น้อง คนก็ว่าอ่าทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็งานหลายทางแพรวพราวก็บ่มีงานโอ้ยงานหลายเด้อค่ะพี่น้อง แม่แพรวน่ะมีงานแทบไม่มีวันหยุดเลยถ้าแม่แพรวน่ะมีโอกาสอ่ามีว่างจากงานแม่แพรวจากงานร้องเพลงแม่แพรวก็รับเชิญไปไลฟ์สดไปทำนู่นทำนี่แล้วแม่แพรวก็จะเลือกเลือกรายการเลือกงานที่จะไปบ่แม่นว่าแม่แพรวสิสิไปเบิดได้พี่น้องแม่แพรวก็เลือกคือกันก็บ่อยากออกไปเว้าอีหยังหลายไปกว่านั้นถ้าจะให้ไปรายการแล้วก็ไปเว้านั่นเว้านี่เพิ่นว่าสิเลือกจะบ่ไปดีกว่าเพราะว่ามันจะทำร้าย คนในครอบครัวก็คือเหมือนทำร้ายลูกนั่นแหละค่ะพี่น้องอ่าแล้วที่นี่ป้าแจ๋วเดือดแห้งจนแฟนคลับออกมาคอมเมนต์หลายหลายพี่น้อง สองพัน กว่าคอมเมนต์อ่ะมาโพสเออมาคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ป้าแจ๋วที่ที่โพสต์ว่าหมวดที่มันว่า ป้าแจ๋วนั่นกีดกันกีดกันบล็อกทุกช่องทางของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่ไหนใดเราสิบล็อกแต่ช่องที่เว้าแรงๆช่องที่พูดแรงๆเกี่ยวกับครอบครัวของป้าแจ๋วเกี่ยวกับแม่แพรวเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็สิบล็อกเพิ่นบ่ได้บล็อกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เด้เพิ่นก็ยังให้พ่อกับลูกมาหากันคือเก่าก็ยังคุยกันอยู่ตลอดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ไปหาลูกอยู่ตลอดพี่น้องก็สิเห็นอยู่เนาะพี่น้องเนาะแล้วที่นี่แฟนคลับก็มาคอมเมนต์เนาะอ่ะว่าอ่าป้าแจ๋วน่ะเลี้ยงหลานและเอาใจใส่หลานดีมากๆชื่นชมแมนป้าแจ๋วเลี้ยงหลานซ้ำเลี้ยงลูกเจ้าของฮักแฮงฮักน้องนาริตาฮักน้องโตเกียวแฮงป้าแจ๋วเป็นคนเลี้ยงน้องนาริตะตั้งแต่ออกมาอ่าตั้งแต่อ่าน้องนาริตากับน้องโตเกียวป้าแจ๋วเป็นคนเลี้ยงเลี้ยงคักก็พ่อก็แม่อีกเพราะว่าพ่อกับแม่มีงานเยอะติดงานป้าแจ๋วเป็นกับลุงเคมเป็นคนเลี้ยงมาตลอดค่ะพี่น้องอ่าจัดการจัดเลยป้าแจ๋วชอบมากๆชอบครอบครัวป้าแจ๋วมากๆเป็นกำลังใจให้นะคะจัดการเลยป้าอ่าป้าคงอดไม่ไหวเนาะก็เลยออกมาพูดเนาะพี่น้องเนาะอดสวาเนป้าแจ๋วเพิ่นว่าเรื่องมันไม่จบก็เพราะ เอฟ ซี บางส่วนนี่แหละปั่นจนเละเทะไปหมดไม่เอาเวลาไปดูแลครอบครัวตัวเองดีแค่ไหนเชียวจ้องแต่จับผิดคนอื่นอ่ะผู้นี้ก็เว้าถือค่ะพี่น้องแทนที่สิแยกย้ายไปทำมาหากินเข้าไปหอดไซหอดดาวอังคารแล้วป้าแจ๋วว่าก็คือต่างคนก็ต่างทำงานทางวิบัติฟินแลนด์ก็ทำงานของเขาทางแม่แพรวก็ทำงานของเขาหากินเลี้ยงครอบครัวหาเงินให้ลูกให้เต้าเขาคือเก่าค่ะพี่น้องเขาจะเอาไปสายจากไหนเขาก็มาหาให้ลูกเขาคือเก่าเขามีลูกน้ำกันค่ะพี่น้องแล้วน้องสองคนก็คือกำลังน่ารักวัยกำลังน่ารักเลยค่ะพี่น้องอ่ะไม่เคยเม้นติดตามนานๆมากรักการกระทำของป้าแจ๋วที่สุดแฟนคลับว่าแมนยูจ่าป้าแจ๋วเขาจะพากันไปใสต่อใสแล้วซุ่มบ่ได้หนังสือปึกคักป้าแจ๋วสู้ๆเด้อว่าสัตว์อ่าแฟนคลับก็มาคอมเมนต์ให้กำลังใจป้าแจ๋วเยอะมากมายเยอะแยะสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้าใจก็มาคอมเมนต์ให้กำลังใจสำหรับคนที่ไม่เข้าใจก็คือพยายามโพสต์ไม่ดีอยู่นั่นแหละค่ะพี่น้องเออเฮากะเบิดความสีเว้าค่ะพี่น้องว่าคนที่บ่มักก็คือก็คือเป็นหยังคือโพสต์ตอกย้ำเหยียบย้ำคนที่เขาเขาลงปานนั้นอ่าเฮาก็บ่เข้าใจว่าเขาไปทำความเดือดร้อนให้อะไรขนาดนั้นเนาะพี่น้องเนาะอ่ะนายคักว่าซั่นนายคักนายคนแบบนี้คนจำพวกนี้เว้ายากเข้าใจยากไปหาแต่เรื่องเว้าให้คนอื่นบางคนยังฟังไม่จบก็ไปพูดไปขยายความให้ผิดๆเป็นกำลังใจให้ป้าแจ๋วจ้าเราติดตามมานี่หลายปีแล้วเราก็ยังรักทั้งสองคนเหมือนเดิมอยากให้ เอฟ ซี ทุกคนเข้าใจเป็นกลางอย่าคอยจ้องแต่คำเว้าแล้วเอาไปพูดผิดๆสู้ๆนะป้าแจ๋วของหลานๆป้าแจ๋วนี่อู้เพิ่นดีที่สุดเด้อพี่น้องเพิ่นฮักทั้งน้องเขยทั้งน้องสาวทั้งหลานอ่าทั้งที่ เป็นอดีตน้องเขยกะกะสร้างอ่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือว่าพ่อบิ๊กนี่จะเป็นอดีตน้องเขยก็ตามเพิ่นก็ยังติดต่อก็ยังไปหามาสู่กันคือเก่าค่ะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้มีปัญหากัน แล้วทีนี้อ่าพ่อบิ๊กแม่อ่าพ่อบิ๊กแล้วก็แม่แพรวเวลาไปงานไปอะไรร่วมกันก็ยังเห็นกันปกติ เพราะว่าเขาก็ยังคุยกันเป็นพ่อเป็นพ่อแม่ของลูกกันเหมือนเดิมค่ะพี่น้องอ่ะเฮากับให้กำลังใจแม่แพรวพ่อบิ๊กป้าแจ๋วแล้วก็น้องนาริตะครอบครัวอ่าพี่แพรวพราวแสงทองเนาะเป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ ไม่ว่าจะเจออะไรเจออุปสรรคเจอคนดามงดราม่าเราก็ให้กำลังใจดีที่สุดค่ะ ดีกว่าตอกย้ำกันค่ะพี่น้องให้กำลังใจกันดีกว่าค่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้สาวกุ๊กไปละค่ะ สวัสดีค่ะ